เพราะว่าเราเป็นเจ้าว่าแล้ว เราดูแลวัด เหมือนกับญาติโยมเป็นเจ้าของบ้านโยมก็ต้องดูแลบ้าน ฉันใดก็ฉันนั้น ฉันใดก็ฉันนั้นจริงๆแล้วเงินปัจจัยทุกบาททุกสตังค์ที่โยมถวาย ใส่ตู้ อาตมาก็เปิด แยกแยะสิ่งนี้จะทำตรงนี้ สิ่งนี้จะทำตรงนี้ แล้วมันทำได้ผลจริงๆเมื่อก่อนวัดไม่ใช่อย่างนี้หรอก ไม่ได้อย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้จริงๆตั้งแต่ อาตมาเป็นผู้ช่วยแล้ว เห็นมาหมดทุกอย่าง ขัดผลประโยชน์ หลวงพ่อไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเขาให้เราเป็นสมภารแล้วเราจะไปกลัวทำไมเราทำให้วัดทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง พอเป็นสมภารแล้วไปกลัวนู่นกลัวนี่ก็ไม่ต้องเป็นสมภารหรอกลาออกดีกว่า ทำให้วัด ถึงบอกว่ามีไง มีคนทั้งชอบมีคนละไม่ชอบมันมี ในสัจธรรมมันมีถึงบอกว่า มีบุญมีบาปมีชั่วมีดี มีอิจฉาริษยา เนี่ยมีหมด แต่เราจะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์ แล้วจะไปทำทำไมบาปแล้วก็ทำบุญเนี่ยเป็นพระก็ทำบุญได้เป็นโยมก็ทำบุญได้ แล้วบุญที่เราทำสะสมไว้เนี่ย จะติดตามตัวติดตามตนเราไปทุกภพทุกชาติ ถ้าเรามีสตังค์มีปัจจัย พอหลวงพ่อมรณภาพไปแล้วมีสตังค์มีปัจจัย บาทหนึ่งสลึงหนึ่งยังเอาไปไม่ได้เลย หรือญาติโยมเหมือนกัน มีปัจจัย มีเงินมีทอง ตายไปแล้วเอาไปไม่ได้เลย ในชาตินี้ภพนี้เท่านั้นเอาไปไม่ได้เลยนะ นอกจากบุญ กับบาปแล้วเราจะเอาบาปไปทำไมเราต้องสร้างบุญไว้เอาปัจจัยที่เรามีอยู่ สร้างไว้วันละเล็กวันละน้อยสร้างไว้สร้างไว้สร้างไว้ บุญเท่านั้นน่ะจะติดตามตัวติดตามตนเราไปทุกภพทุกชาติ เนี่ยถึงบอกว่าญาติโยมที่มางานกฐินพระราชทาน อาตมาก็จัดสถานที่มีผ้าไตร เป็นบริวารกฐิน ผ้าไตรจากได้จากปัจจัยญาติโยมมา ก็จะพัฒนาวัดขึ้นมาอีกไม่ใช่อยู่แค่นี้ตอนนี้ก็คิดว่าอยาก จะทำจิตรกรรมฝาผนัง ในพระอุโบสถหลังใหม่ ติดวอลเปเปอร์มา หลายสิบปีแล้ว ตั้งแต่พระเทพสมุทรมุนี ติดมาแล้ว แล้วก็พระเทพวิสุทธาภรณ์ หลวงพ่อใหญ่พระศรีปุญญสิริเป็นคนริเริ่มวางศิลาฤกษ์ สร้างโบสถ์หลังนี้หลังใหม่ขึ้นมาเนี่ย23 ล้าน แล้วมาเป็นยุคหลวงพ่อพระเทศสมุทรมุนี ก็บูรณะปรับปรุงมาเรื่อยๆทาสีตกแต่ง แต่ว่าปิดทองพระ หลังคา รั่ว ทุกวันนี้ก็ยังรั่วแต่อาตมาก็ทำให้มันดีขึ้นหน่อยแต่ยังไม่สนิทมาก ก็เนี่ยเพราะมันสูงอ่ะขึ้นไปไม่ได้ต้องให้ช่างขึ้นไป แล้วก็พระประธานยุคอาตมาก็มาปิดทองใหม่ยกฉัตรใหม่ เรียกเขาว่าเงินปัจจัยที่ญาติโยม มาทอดกฐินเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ กับวัดที่เขาถวายเงินกฐินพระราชทาน ทำให้เกิดประโยชน์จริงๆไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตัวนะ ประโยชน์กับวัดเราแค่ดูแลอาศัยจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้มันเกิดประโยชน์ ถึงเวลาทำงานในวัดอาตมาเดินดูเดินคุมหมดอ่ะไม่ได้เป็นช่างนะ แต่เรามีความสนใจไปเห็นวัดต่างๆแล้วก็ถามเขาดูเป็นช่างหรือเปล่าเป็นไงเราก็ไม่รู้อะ งูพักรักจำเราก็ดูเขา แล้วก็อยากมาพัฒนาวัด เวลาไปไหนมาไหนเราก็ได้ประสบการณ์ไปเห็นอย่างง้นเห็นอย่างนี้แล้วก็มาพัฒนาวัด ศึกษาได้จริงๆประสบการณ์เนี่ยสอนให้เรา รู้ ให้เราทันคนจริงๆนะประสบการณ์เนี่ย จะทำให้ไงให้สวยให้ดีให้ถูกต้องให้เป็นระเบียบ ทุกสิ่งทุกอย่าง วัดเนี่ยเมื่อไม่ขี่อาทิตย์ที่แล้วฝนตกน้ำท่วมเนี่ย น้ำทะเลหนุน 4 ทุ่มกว่าอาตมากลับมาจากพระประแดง เห็นศาลากลางน้ำท่วมโอ้โหน้ำทำไมท่วมอย่างเงี้ย โยมใช่ไหม อาตมายังไม่ เข้ากุฏิไปเปลี่ยนเสื้อใส่เสื้อกันฝนแล้วก็เดินลุยน้ำเข้ามาดู ในเขตพุทธาวาสตรงหน้าพระยืนก็ท่วมเข้ามาในพระอุโบสถหลังเก่าก็ท่วม40 เซนเนี่ย แล้วคิดเดินเข้าไป เฮ้ยมันมีไฟรั่วหรือเปล่าเนี่ยเอาไฟรั่วมันก็ดูดเราตายกันนะ40 เซนน้ำเข้าไปในโบสถ์หลังเก่าเราจะทำไง เช้ามาดูอ้าวแห้งแล้วน้ำแห้งลงแล้ว เสร็จแล้วมาก็เอากระสอบทรายกั้นน้ำให้เข้าไปตอนนี้เราก็ป้องกันให้ไม่ให้เข้าไปในพระอุโบสถเนี่ย เราต้องมีหมั่นเอาใจใส่ดูสถานที่ของเราที่ปกครอง ในฐานะเราเป็นสมภาร ถึงว่าคนชอบเขาก็สรรเสริญ คนไม่ชอบเขาก็ว่าแล้วอย่าไปยึดติดไอ้ตัวที่เขาไม่ชอบเราคิดว่าเราทำดีแล้วทำให้กับพระศาสนาทำให้กับวัดมีนิทรรศการ ต่างๆเช่นวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววัน ทุกๆพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์จะจัดกิจกรรม สวดมนต์ ถวายเสด็จพระราชกุศลทุกๆพระองค์ เราอยู่ใต้ร่มโพธิสมภารของพระองค์ เราก็เทิดทูนพระองค์ กระทั่ง ทหารที่อยู่ชายแดนก็สวดมนต์ให้แผ่เมตตาให้ ถึงว่าผมบอกที่วัดกลางเนี่ย ปรับปรุงอีกเยอะพัฒนาอีกเยอะ ไม่มีสิ้นสุดหรอก ตราบใดอาตมายังเป็นสมภารอยู่นะ เงินกฐินทุกบาททุกสตางค์ ได้มาเข้า บัญชีวัดธนาคารไปเลย ถ้าเราจะใช้มา บอกไวยาวัจกร บอกที่ เป็นคณะกรรมการ เพื่อจะมาพัฒนาวัด วันที่ 26 ตุลา ขอเชิญญาติโยมมาร่วม ทอดกฐินพระราชทานเวลา 9:30 น.ณ วัดกลาง ร่วม กันที่พระอุโบสถ หน้าพระอุโบสถมีเต็นท์มีเก้าอี้ให้นั่งมีอาหารให้ทาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสถานที่วัดกลางแห่งนี้ จงบันดาลประทานพรให้สาธุชนที่ได้ยินได้ฟังได้ เห็น ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรให้สาธุชน จงประสบสุขแต่ความสุขความเจริญ จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ หวังสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งที่ดีที่งามที่ถูกที่ควรแล้วไซ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสถานที่วัดกลางแห่งนี้ จงดลบันดาลประทานพร ให้ประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการด้วยเทอญ